สวัสดีครับ sea_tawinan ครับผม
เป็นไงคะวันนี้ทำกิจกรรมกับแฟนๆดรแอลลี่
วันนี้โอ้ต้องขอบคุณผู้บริหารนะครับของ
ชวนชาวทะเลมา
DrAlly นะครับก็คืออีเวนต์นี้ก็คือ DrAlly Season of Sea ครับผมยังไงก็คือมีแฟนๆน่ารักมากมาจากมี inter fan มีแฟนแบบคนไทยด้วยก็คือรู้สึกว่าเอ้ยเราได้มาร่วมจอยในวันอาทิตย์เป็นวันที่เรารู้สึกว่าอยากใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารัก
เอ้ยแล้วก็มีกิจกรรมมีพง
มีกิจกรรมเยอะมากอะ
มี paint มีอะไร
ทำ ตัวช็อกโกแลต
ดูไบ
ดูไบแล้วก็มีวาดรูปกระถางต้นไม้
อืม อืม
แล้วก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็คือผมก็จะมี
อุ้ย
ว่า <laughs> ก็จะมีแบบร้องเพลง นิดหน่อยครับป่าปาย
อืม
แต่ว่าครับผม
ซึ่งเป็นไงคะวันนี้กิจกรรม paint นี่คือเป็นทางถนัดเราเลยไหมคะ
กิจกรรมอะไรนะแม่
paint อะ
paint
ระบายสีอะ
ผมว่าระดับหนึ่งนะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยตอนประถมเราวาดรูปบ่อยในคาบเรียนเพราะเราชอบพวกศิลปะอยู่แล้วแบบชอบความ art ก็จะชอบวาดรูปอยู่ตลอดซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่คาบศิลปะ <laughs> เป็นคาบแบบคาบภาษาไทยอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ยังเรียนอยู่ครับแต่ว่าก็ยังเรียนอยู่
วาดรูปทุกคาบที่ไม่ใช่คาบศิลปะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
เรียกได้ว่าสนุกสนานกันเลยทีเดียวกับแฟนๆเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็เลยได้เอาสิ่งที่ถนัดมาทำกิจกรรมร่วมกัน
เอามาใช้ผมว่าได้ประโยชน์ก็วันนี้นี่แหละครับ <laughs> ก็วันนี้นี่แหละได้โชว์ศิลปะอย่างเต็มที่
อืม
ครับผม
อ่ะวันนี้ก็ได้เจอแฟนๆทั้งแฟนไทยแฟนอินเตอร์เนาะ อีกไม่นานก็จะได้ไปเจอแฟนโซนอื่นด้วย
ใช่น่าจะ เหมือนจะเก็บกระเป๋าอ๋อผมไปวันที่5
เออเก็บกระเป๋ายัง
ไปวันที่ยังไม่ได้เก็บ <laughs> ไม่ได้เก็บอะไรเลยยังจำไม่ได้ว่าไปกี่วันนะแม่จำได้ไหม
โอ้
<laughs> หนู
ได้
หนูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
2 อาทิตย์ไหม
2 อาทิตย์2 อาทิตย์14 วันไป14 วันก็ โอ้โหผมว่าต้องเตรียมผงซักฟอกไปเดี๋ยวไปซักผ้าที่นู่นแทนละ
เราต้องไปซื้อใหม่ซื้อใหม่ไหม
<laughs> โอ้ไม่เอาแพงแพงเตรียมเสื้อผ้าไปดีกว่าแล้วค่อยไปซักผ้าเอาที่นู่น
เออ
เออหรือว่าให้หมอซักดี <laughs> ให้หมอซักผ้าให้เราเดี๋ยวเรารีดผ้าเอง
แบ่งกันแบ่งกัน
<laughs> เออแบ่งกันแบ่งกันแต่ว่าคุณหมอเนี่ยเขามี plan ที่ไปที่นู่นอยู่แล้ว LA คือเขาอยากไปดูบาสเกตบอล
อ๋อ
ใน NBA คือตอนนี้มันเริ่ม season พอดีของ โอ้โหของบาสเกตบอลเลยก็คือผมก็อยากไปดูเหมือนกันอยากไปเห็นแบบนักกีฬาที่เขาเล่นกันจริงๆว่าแบบเขาเล่นกันโหดแค่ไหน
ไปเมืองไหนนะคะขอโทษ
ไป LA ครับแม่ไป LA ก็คือไปอยู่ที่ LA ประมาณ 4-5 วันแล้วก็บินต่อไปเม็กซิโก แล้วก็ไปปิดท้ายด้วยบราซิลครับผม
โอ้
ก็โอ้เป็นประเทศที่เราอยากไปเหมือนกัน เพราะเราไม่เคยไป LA มาก่อน เราไม่เคยไปเม็กซิโก แล้วก็บราซิล แต่เขาบอกว่า ทุกประเทศเนี่ยคือเขาแบบ entertain กันสุดๆเลย
อ่า
ก็คือเราก็เตรียมโชว์ไปพร้อม
ว่าจะได้ feel แบบว่าแต่ละประเทศเลย
เออผมว่าทุกๆทุกๆที่ที่เราไป fan meet เนี่ยมันมีความ แฟนๆทุกคนเนี่ยมีความน่ารักของเขา
อ่าแตกต่างกันไปแต่ละที่ด้วยอะไรอย่างงี้
มีความ ใช่ ใช
อุ้ยเราเตรียมอะไรไปคะเนี่ย
่ โอ้ยมันก็ spoil ดิแม่เออบอกตอนนี้มันก็ spoil สิ
มีบราซิลบราซิล
เราก็อาจจะมีไม่เพราะผมมาเคยดูแบบการ์ตูนของเม็กซิโกด้วยเราก็ดูดูมา
ที่มีหมวกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ที่มีหมวกที่เป็นรูปกระดูกที่ตอนนี้เป็น เขาเรียกว่าประเพณีของเขาตอนนี้อยู่
อ่าอุ้ยนี่แต่ทำกันบ้านฉ่ำมาก
อ่า ใช่เพราะวันนั้นผมไปทำวีซ่าที่เม็กซิโกที่สถานทูตเม็กซิโกแล้วก็แบบได้คุยกับ ใครนะ ที่นู่นใช่แล้วก็ได้รู้ประเพณีของเขาวัฒนธรรมของเขาว่าเขาแบบ
ทำกันบ้านที่โสดที่โสด
ไม่ไม่วันนั้นไปทำวีซ่าพอดี <laughs> ก็เลยไม่แต่ว่าเราก็มีความรู้นิดหน่อยใช่มีความรู้จากการดูหนังมาด้วยครับผมดูการ์ตูนมาด้วย
อุ๊ยเรื่องอะไรคะเรื่องอะไรคะ
ผมจำไม่ได้เป็นการ์ตูนอ่ะแม่แต่ว่าสนุกดีเป็นการ์ตูนของเม็กซิโกสนุกดีครับ
อ่าก็
ใช่สนุก
แล้ว plan ว่า
ชาวเม็กซิโกก็คือรอเลย
รอเลยเราอาจจะแบบเขาจะมีกีตาร์ของเขาที่แบบเล่นเพลงอ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะอันเล็กๆอันเล็กๆใช่ไหม
เราต้องมีละ
เอาละเอาละเดี๋ยวเราไปซ้อมกันก่อนเดี๋ยวเราไปซ้อมกันก่อน
เออ
เออ
ต้องเตรียมเต้นด้วยไหมอย่างนั้นตรงนั้น
เต้นเหรอ
เออเพราะว่า
เออเขาเป็นแบบว่าจุดเด่นเลยนะใช่ไหมเขาจะมีเต้นอะไรของเขา
เออ
โอ้เต้นเลยเหรอ
อ่ะ หรือซี่จะลองซ้อมกันไหมซ้อมตอนนี้เลย
โอ้ตอนนี้ไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่แน่ไม่แน่เพราะว่าอาจจะแบบไปเจอพี่ๆแบบทีมงานที่นู่นเขาอาจจะสอนให้นิดหน่อยก่อนที่จะออกไปเต้น เป็นไปได้เป็นไปได้รอลุ้นรอลุ้นละกัน
อุ๊ยอยากไปด้วยเลยอ่ะ
อ่ะแม่ซื้อตั๋วเลยตามไปกับหนูเดี๋ยวไป
สั่งที่ซื้อตั๋วได้เลย
เออนะอ่ะงั้นวนกลับมาหลังจากที่กลับมาจาก
โอ้
ทัวร์แล้วก็เป็น
ครับ
fan day
fan day
อืม
ใช่มี fan day ใช่ไหมรู้สึกว่าเหมือนอย่างที่เฮียบอกคือตอนคือเราอยู่บนเครื่องประมาณ6วัน6วันเพราะว่าการเดินทางไปถึง LA เม็กซิโกบราซิลเนี่ยมันก็ใช้เวลาแบบเป็นวันละวันครึ่งก็คือน่าจะซ้อมอยู่บนเครื่องจริงๆแล้วผมว่าเรื่องจริงอันนี้ไม่จ้อจี้เลยคืออันนี้เรื่องจริงแบบรู้สึกว่ามันไม่มีเวลาจริง
โอ้ยปกติอยู่บนเครื่องนานๆก็ต้องนอนพักผ่อนกันอันนี้คือไม่เตรียมแล้ว
ไม่ซ้อมเลยก็คือเขามีที่ให้เราซ้อมไงเราก็อ่ะสักหน่อยโชว์ step สักหน่อยเออ
อุ้ยแล้วต้องมีใครถ่ายคลิปมาเผื่อดู
เอาละเอาละจะมีคลิปหลุดมาไหมรอดู อาจจะเห็นเฮียเขาซ้อมเต้นอยู่ก็ได้
อ่า
แต่ว่าผมว่ามีเซอร์ไพรส์เยอะ ทั้ง fan meet แล้วก็ fan day ด้วย คือรู้สึกว่าเราไปแต่ละทีเนี่ยอยากให้มันมาเซอร์ไพรส์ทุกๆ ครั้งที่เราไป เพราะว่า
อุ้ยงี้แสดงว่าเตรียมต้องเตรียมซ้อมแบบหลายแบบไอ้นี่มาก
หลายหลายหลายอย่างเลยครับแม่หลายอย่างจนแบบกลัวแบบเออเราอยากทำให้ดีเราดันเป็นแบบคือมีความเหมือนติด perfectionist มาจากพจมด้วยนะครับ เราอยากทำให้ดีไง แล้วมันก็เลยเป็น standard ของแบบของคู่พวกเราคือต้องทำให้ดีอ่ะดีเท่านี้แหละ ครั้งต่อไปเราก็อ่ะทบเข้าไปอีกให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
แต่เป็นจุดที่ทุกคนแบบว่าชื่นชมทุกคนรู้เลย
เหรอครับ
ว่าคู่นี้ต้องแบบนะ
อันนี้ต้องยกให้เฮียจิม อันนี้ต้องยกให้เขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่วางแผนมากๆ
อ่า
แล้วก็เขาอยากเซอร์ไพรส์แฟนๆทุกๆครั้ง
แต่ก็ถือว่าเราแต่ก็ถือว่าเราแบบติดสิ่งดีๆมา
ใช่ผมว่าเป็นสิ่งดีนะทำให้เราได้เรียนรู้การทำงานแบบไม่ใช่แค่ด้านการทำงานในวงการแต่อาจจะเกี่ยวกับหมอด้วย หรือว่าการใช้ชีวิตด้วย มันทำให้เราวางแผนชีวิตได้ดีขึ้น แล้วก็รู้ขั้นรู้ตอน
อืม
ใช่
นอกจากตรงนั้นแล้วเราก็ข้าม
นอกจากตรงนั้นแล้วมาต่อ
นี่
หลังจาก fan day แล้ว
ป้า เขามีโพย
หลังจาก fan day แล้ว
เตรียมโพยมาว่ามีอะไรบ้าง
ไปที่ Starlympic เลย
อ่า
ปีนี้เรา
หนูเล่นอะไรนะ
วิ่งแข่ง
เอาวิ่งแข่งใช่ไหมวิ่งแข่งหรือวิ่งเปรี้ยว เอาดีๆ4คูณ100ฮะ4คูณ100จริงเหรอ
รอบอิมแพค
อันนี้ยังไม่รู้นะเนี่ย จริงเหรอ คิดว่าแค่วิ่ง100เมตรอะไรแบบนี้4คูณ100เหรอ โอ้โห
แต่น่าจะหลายหลายคนมาแข่งนะ
เออไม่รู้เลยอ่ะแต่รู้แต่ว่าไม่ได้ตีแบดแต่ว่ามันรอบนี้วิ่ง
หรอ โอ้โห
อ่ะซ้อมวิ่งบนเครื่อง
ซ้อมวิ่งหมดไม่ปกติเราออกกำลังกายอยู่แล้ว อาทิตย์หนึ่งก็ต้องอ่ะ3-4 วัน ต้องมีแหละไปอยู่บนลู่วิ่ง มีว่ายน้ำบ้าง ก็รู้สึกว่าอ่ะพร้อมนะพร้อม
วิ่งด้วยว่ายน้ำด้วย
แต่เขาวิ่งแค่400ไง เพราะผมปกติผมวิ่งแบบอ่ะ9โล8โลประมาณน่ะ
เออขิงไป
ไม่ได้ขิงนะ ไม่ได้ขิงนะ แต่แบบเออมันก็เป็นปกติของเราที่เราวิ่งเออ
อันนี้ก็
สถิติเราจะกี่วิอะ
กี่วิเหรอ400เมตรใช่ไหม
100
100เมตรเหรอ โอ้โหยได้12ก็ดีใจแล้วครับ12วิก็ดีใจแล้ว
สามเก้าก็ครบแล้วมั้ย100 เมตร
100เมตร
ขาน้องแต่ละคนยาวๆกันเลย
โอ้โห <laughs> เพราะแต่ละคนเขาก็ดูแข็งแรงกันนะ
อ่ะเรารู้ไหมใครเป็นคู่แข่งเราบ้าง
ไม่รู้อ่ะเรา
เรารู้ไหมเราอยู่ทีมไหนเนี่ยเรารู้ยัง
อ๋อ Lightning Cheetah ครับ <laughs> รู้แล้วแม่รู้แล้ว รู้แล้ว โอ้ยตายแล้ว เหมือนเอาหนูมาแกงนะเนี่ย เหมือนเอาหนูมาแกงนะเนี่ยอันนี้ แต่รู้แล้วรู้แล้วว่ามี Lightning Cheetah แล้วก็อะไรนะไอ Eagle อะไรนะ
เออชาโด
Shadow Eagle เนาะอ๋อ Shadow Eagle เออ
งั้นฝากถึงอีกทีมนึงเลยไหมคะ
โหไม่ต้องฝากมั้ง ยังไงก็รู้ผลอยู่แล้วอ่ะ <laughs> เออว่าเขาชนะ อ๋อไม่ไม่ไม่เราก็เตรียมตัวไปแหละก็ joy ๆสนุกสนุกผมรู้สึกว่ากิจกรรม
อ่า
Starlympic เนี่ยมันคือการส่งท้ายปีของ GMMTV ด้วยก็คือได้มาร่วมกิจกรรมกับแฟนๆแบบจุจุจุกจุเลยอ่ะ
อืม น่าไป
อ่ะไปอีกละ
แต่กิจกรรมอย่างนี้ที่ไรต้องมีมีมด้วยนะ
โอ้อยู่แล้ว
ต้องโดนสักหนึ่งไหม
อืม
หนึ่งหนึ่งจะน้อยไป
อ๋อคุณแม่อยากให้โดนไหลมีเหรอ ได้เลยเตรียมเลยเตรียมรอเลย เพราะเนี่ยอยากไปเตะบอลเหมือนกัน
อ่า
อ่ะคนส่วนใหญ่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าผมเตะบอลพอได้เออ
เอ เราตำแหน่งไหนตำแหน่งไหน
ไม่แน่ ผมหมอกองกลางครับกองกลางเคยเตะกองกลาง
ตัวส่งตัวจ่ายเปล่า
ใช่ตัวส่งตัวจ่ายแล้วก็บางทีก็อ่ะสลับมาหลังมั่งกองหลังกองหน้ามั่งคือเอาง่ายๆครับมั่วๆเอาครับ <laughs> เล่น
ไม่มั่วเผลอเตะเข้าประตูตัวเองใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับไม่แน่นอนไม่แน่นอน ครับผม
อะไรไงคะถ้าเกิดว่าได้เตะบอล
ได้เตะบอล ก็
อยากจะแจมใช่ไหมอยากจะแจม
อยากจะแจมฝากบอกพี่ถาด้วยครับฝากบอกพี่ถาอยากเตะบอลอยากเตะบอล อยากเตะบอล หรือไม่เอ้ย อุ้ยอุ้ยมีปลาวาฬนะ
มีใครส่งประวานมา
อ๋อไม่มีอะไม่มีอะ
มีใครส่งประวานมา
ไม่ใช่ under the sea under the sea ไม่ใช่อะเออ
นิดนึงเนาะล่าสุดเห็นมีน้องไอยูเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่
ว้ายคุณแม่ไวอยู่นะคุณแม่ไวมากเลยนะ
เราอยู่ในโซเชียลไง
อ๋อติดโซเชียลนะเราอ่ะเออเออ ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน ก็คือเป็นน้องหมาของญาติผมก็คืออยู่ในรั้วเดียวกันนี่แหละก็เลยแบบพามาเจอน้องเสี่ยวเออน้องเขาก็เพิ่งจะ ไม่กี่เดือนเองประมาณแบบ2-3 เดือน2-3 เดือน3-4 เดือนใช่ก็ยังเล็กอยู่แต่ว่าก็มีเค้าโครงคล้ายๆน้องเสี่ยวเออเลย
อืม อืม
ใช่ครับก็น่ารักน่ารัก คือเรายังจำตอนที่เสี่ยวเออตอนเล็กๆได้คือแบบ
อืม
เขาก็มีความแบบน่ารักของเขาเราก็ยังจำ memory ตอนนั้นได้พอมาเจอน้องไอยูก็คือแบบเออก็เหมือนย้อนกลับไปเหมือนตอนเจอเสี่ยวเออครั้งแรก
อืมพอน้องเจอกันแล้วเป็นไงคะ
ใช่ น้องน้องเสี่ยวเออแอบตกใจว่าอุ๊ย
ตัวอะไร
จะมีแบบขวัญใจคนใหม่ในบ้านเราหรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวในบ้านเนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียวที่ป๊าป๊ามามารักมาก
อ่า
แล้วเรากลายเป็นหมาหัวเน่าของจริงแล้วครั้งนี้เหมือนเสี่ยวเออเขารู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะกลายเป็นหมาหัวเน่าอีกตัวนึงแล้วเออไม่แน่ไม่แน่
แล้วอ้อนไหมอ้อนอ้อนมากขึ้นไหมคะอ้อนมากขึ้นไหม
อ๋อเขาแล้วแต่อารมณ์ครับแล้วแต่อารมณ์ใช่บางทีเราเดาอารมณ์เขาไม่ค่อยออกเพราะเราก็เป็นคนที่เดาเดายากอยู่แล้ว <laughs> เออ อุ้ยคุณแม่อยากรู้อะไรอีกถามมาเลยถามมาเลยกำลังสนุก
อยากเล่าอะไร
อยากเล่าอะไร
spoil อะไรอีกอยาก spoil อะไรอีก
ก็ปีหน้าก็ไม่มีอะไรนะ <laughs> ปีหน้ามีเหรอ มีเหรอ
มีสักหน่อยนะ
มีอันไหนนะอ๋อมกราMusic Con หนันหนิง
อืม
ใช่ก็เตรียมตัวกันไว้แล้วเตรียมตัวแล้วก็เลือกเพลง
เพลงจีนต้องมา
ที่จะเอาไปร้อง
อุ้ย
เออเพลงจีนต้อง
อ่า
คือมีแบบมีงานแบบแน่นๆค่ะแล้วเออแล้วก็แบบไปแบบต่างประเทศตลอด
มาปะ ข้ามปีไปแล้ว
ใช่ใช่
เลยเออ
ตื่นเต้นเหมือนกันตื่นเต้นใช่ครับ
แสดงว่าวันนี้แฟนๆที่นี่ก็โชคดีเนอะได้เจอซีก่อน
ใช่เหมือนเป็นการส่งท้ายปีไหมหรือว่ายัง
อืม
ยัง
ยังยังเนาะ
ยัง
ยังเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอีกเรื่อย
แต่มันก็จะใกล้ปีใหม่แล้วไง
ๆเอาเป็นไงมีแผนเลยไหม
มีแผนเลยเหรอ
เออมีแผนเลยไหม
เขาดาว
ปีใหม่เหรอ เออเอาไม่ได้ไปไหนอะดิอยู่บ้านนะดิอยู่บ้านไม่ค่อยไปไหน
ลอยกระทงคริสต์มาสปีใหม่เออลอยกระทงไหม
เอาลอยกระทงก่อนละกันลอยกระทงเอาลอยกระทงอยู่
ลอยกระทงเดือน12ป่ะ
เดือน
15 นี้
เดือน 15
อ๋อ จริงเหรอโอ้ประเพณีไทยเราลืมขอโทษนะไม่ผมทำงานจนลืมวันไม่มีอะไรก็ลอยกระทงเดี๋ยวไปลอยที่เม็กซิโกก็ได้ครับเม็กซิโกน่าจะได้ลอยครับผมอ่ะได้ลอยกับพจมอยู่แล้วเออ
อ่า เอ
อ่ะรออีกคลิปหนึ่งรออีกคลิป
เออ
เอาลอยอีกคลิปหนึ่ง
โอเคนะถ้าอย่างนั้นก็ยังไงฝากแฟนๆแล้วกันลูก
อ่า ครับก็ปีนี้อยากส่งท้ายแบบขอบคุณแฟนๆที่แบบคอยให้การสนับสนุนนะครับพวก พี่ๆที่ inter fan ด้วยที่แบบคอยให้กำลังใจแล้วก็ support พวกเราสองคน รู้สึกว่าเป็นปีที่ดีอีกหนึ่งปี แล้วก็มันเป็น memory ที่ผม จดจำไปตลอดแน่นอน แล้ว fan day ก็คืออยากให้ทุกคนลุ้นแล้วกันเพราะผมเลือกเพลงมา เพราะพวกคุณเลย เออเพราะพวกคุณจริงๆ เพลงนี้มันสื่อความหมายมากๆ สื่อแบบ เออหลายอย่างหลายอย่าง อุ้ยเดี๋ยวหลุด spoil แล้ว
ร้องยังไงนะคะร้องยังไง
เดี๋ยวพอจะมอเขาทุบหลังเอาเดี๋ยวพอจะมอเขาทุบ
มันมีท่อนไหนอะมันมีท่อนไหนเป็นพิเศษนะท่อนไหน
โอ้ท่อนไหนเป็นพิเศษเหรอ ไม่แน่ใจอะแม่เดี๋ยวรอไปลุ้นดีกว่า รอลุ้นดีกว่า
โอเคค่ะ
<laughs> ได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับกลับบ้านดีๆนะ โอ้โห มาไกลเลย